ไปดูภารกิจของนายกครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีวันนี้ไปมอบโล่รางวัลให้กับเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2559 นี่แหละครับนายกวันนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสนะฮะ เนื่องในโอกาสวันข้าวและชาวนาแห่งชาตินายกพูดกับชาวนาช่วงหนึ่งบอกว่าชาวนาคือกระดูกสันหลังของชาติแม้ว่าช่วงที่ผ่านมาเจอภัยแล้งจะทำให้กระดูกงอไปบ้างแต่ทุกคนก็ยังยิ้มได้ พูดไปถึงการบริหารจัดการน้ำของรัฐบาลที่ผ่านๆมาบอกว่าไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรเก็บน้ำไม่ได้มากแต่เชื่อว่าชาวนามีความอดทนปรับตัวอยู่เสมอรัฐบาลจะไปดูว่าจะทำอะไรที่จะไปเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรมากยิ่งขึ้นรัฐบาลกำลังดูเรื่องของน้ำนะครับอาจจะขุดบ่อน้ำบาดาลเพื่อที่จะให้ประชาชนอุปโภคบริโภคเพิ่มขึ้นรวมไปถึงใช้ในภาคการเกษตรนายกพูดกับพี่น้องชาวนาบอกว่าอย่าไปหลงเชื่อคนที่มาห
ค่ะ ค่ะ
ลอกว่าเดี๋ยวจะสร้างอันโน้นสร้างอันนี้ให้วันนี้เนี่ยควรจะเลิกซื้อเสียงก็ได้แล้วอย่าไปซื้อสิทธิ์ขายเสียงเพราะว่านั่นคือเศษเงินเรื่องนี้นายกไม่ได้ตั้งใจจะไปว่าใครเดี๋ยวจะหาว่านายกไปว่านักการเมืองอีกแต่ก็ต้องขอโทษด้วยช่วงนี้อาจจะมีพวงหรีดตามงานศพน้อยหน่อยเพราะว่าเงินช่วยมันน้อยไม่ใช่นักการเมืองที่จะต้องเอาเงินภาษีไปช่วยงานศพชาวบ้านนะ
ค่ะ
สร้างความแข็งตัวเองวันหน้าก็เป็นใครก็มาหลอกนี่หลอกโน่นอีกว่าจะให้นี่ให้โน่นวันนี้บอกจะทำถนนให้ยังไม่ทำสะพานเลยใช่ป่ะ ตลอดเลือกตั้งเขาหน้าจะทำสะพานให้ ถนนมันก็เป็นอย่างนี้หมดอ่ะ ใช่ไหมเล่า ถ้าอยากได้นะตอนนี้เขาไม่ต้องเลิกซื้อเสียงแล้ว ใช่ไหมจ่ายเงินน้อยบ้างหรือไม่จ่ายแล้วไม่มีมั้งเขาบอกไม่มีนี่ อย่าไปรับเลยเศษเงิน เล็กน้อยนะรับเงินนั้นมาละแล้วเพื่อให้เขาไปเซ็นเช็คให้เปล่าเขาไปอ่ะฮะรับเงินดอกเบี้ยเขาหน่อยนะ ใช่ คิดอย่างนี้นะมีผลกับประเทศทั้งสิ้นผมไม่ว่านะใครดีๆก็ดีไป หาผมไปโจมตีนักการเมืองอีก แต่ไม่ได้เลยคุณพ่อนะ
วันนี้ลีลาท่านนายกก็ยังคงเผ็ดร้อนเช่นเคยนะคะ
ครับ